นางเอกดังจ่อฟ้องชาวเน็ตปากแจ๋วลั่นทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่าย เป็นอีกหนึ่งดาราสาวชื่อดังที่โดนเกรียนคีย์บอร์ดวิพากษ์วิจารณ์ด้วยถ้อยคำหยาบคายมาหลายต่อหลายครั้ง สำหรับใบเฟิร์นอัญชสา ล่าสุดขอไม่ทนลุกขึ้นมาจัดการโดยมีทนายเจมส์นิติธรแก้วโต มาเป็นทนายที่ปรึกษาให้ เธอได้ทวิตข้อความไว้ว่า ในเมื่ออยู่กับสังคมที่ตั้งคำถามกันไม่ได้ ก็รับผลที่ตามมากันด้วยแล้วกันเนอะ ทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายด้วยนะ ไม่รับกระเช้าค่ะ อ้อ ลืมบอกปกติที่เห็นเงียบๆไม่ได้ตอบเนี่ยคือเลือกแล้วแคปแล้วสืบแล้ว เพราะงั้นลบไปก็ไม่มีประโยชน์สิ้นเดือนขึ้นศาลละไว้มารีวิวนะคะ ก็รอดูแล้วกันนะคะว่าเราฟ้องใครด้วยทวิตไหนแล้วก็ทวิตที่เราฟ้องแล้วก็เป็นทวิตที่เราแค่ ตั้งคำถามว่าถ้าสสคนหนึ่งลาออกแล้วใครจะมาแทนเท่านั้นเองค่ะ และถ้าถามเราแบบนี้ก็แปลว่าไม่ได้ติดตามเรามากพอที่จะรู้ว่าปกติเราแลกเปลี่ยนกับคนที่เห็นต่างได้ ใครมาบอกดีๆก็รับฟัง